เอาละครับ ตอนนี้ถ้าพูดถึงโลกการเงินเนี่ย คงไม่มีอะไรจะร้อนแรงไปกว่าเรื่องนี้อีกแล้ว หุ้น AI ครับที่มันพุ่งออไม่หยุดเนี่ย ตกลงแล้วมันคือโอกาสครั้งสำคัญอย่างอนาคต หรือว่ามันเป็นแค่ฟองสบู่ลูกยักษ์ที่รอวันแตกกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน แล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะครับ จุดศูนย์กลางของมันเลยก็หนีไม่พ้นหุ้นกลุ่มที่เรียกว่า Magnificent 7 คำถามที่ค้างคาใจทุกคนก็คือ เอ๊ะ การที่เราจะเข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ย มันคือการเดิมพันที่ฉลาดสุดๆ กับเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลก หรือว่ามันคือความเสี่ยงแบบมหาศาลที่อาจจะพาเราดิ่งเหวไปเลย ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ มาทำความรู้จักหน้าค่าตากันก่อน ไอ้เจ้ากลุ่ม Magnificent 7 เนี่ยมันมีใครบ้าง ก็คือ 7 บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นี่แหละครับ ไล่ไปเลยนะ Apple Microsoft Amazon Alphabet Meta Nvidia แล้วก็ Tesla ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดเนี่ยกำลังทุ่มสุดตัวกับเรื่อง AI กันอยู่ ต้องบอกว่าการพุ่งขึ้นของหุ้น AI รอบนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ มันกลายเป็นคำถามมูลค่ามหาศาลระดับล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แล้วก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนกับผู้เชี่ยวชาญนี่คือเสียงแตกเลย แบ่งเป็น 2 ฝั่งแบบชัดเจนมาก แล้วคำถามที่ผุดขึ้นมาในใจของหลาย ๆ คนเลยก็คือ เฮ้ย นี่เรากำลังจะเห็นภาพซ้ำรอยประวัติศาสตร์เหมือนตอนวิกฤตฟองสบู่ .com แตกเมื่อปลายยุค 90 หรือเปล่า ซึ่งการเปรียบเทียบกับ .com นี่แหละครับ คือแกนหลักของการถกเถียงทั้งหมดในตอนนี้เลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มจากฝั่งที่มองว่านี่มันฟองสบู่ชัดๆ กันก่อนเลยดีกว่า มาดูกันหน่อยสิว่าเขามีเหตุผลหรือหลักฐานอะไรมาสนับสนุนมุมมองนี้กันบ้าง เรื่องที่น่ากังวลที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการกระจุกตัวของตลาดที่มันสูงเกินไป พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือตลาดหุ้นภาพรวมทั้งหมดตอนนี้มันถูกลากขึ้นมาด้วยหุ้นแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่บอกเลยว่าค่อนข้างเปราะบาง และน่าเป็นห่วงครับ ดูที่กราฟนี้สิครับ มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะ จะเห็นเลยว่าสัดส่วนมูลค่าตลาดของเจ้า Magnificent 7 ในดัชนี S&P 500 ณ ปัจจุบันเนี่ย โอ้โห มันสูงกว่าตอนที่ฟองสบู่ .com พีคสุดๆซะอีก นี่แหละครับ คือสัญญาณเตือนข้อแรกที่ใหญ่ที่สุดสำหรับฝั่งที่เขากังวลกันอยู่ มีคนพูดไว้ได้เห็นภาพมากเลยครับ เขาบอกว่าตอนนี้ตลาดหุ้นมันไม่ต่างอะไรกับการเทหมดหน้าตักเพื่อเดิมพันกับ AI ซึ่งคำพูดนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเลยนะว่า ตลาดกำลังวิ่งไปด้วยความคาดหวัง ไปด้วยกระแส มากกว่าจะมองที่ปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ ที่จับต้องได้ซะอีก แล้วสัญญาณเตือนมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ คือมีการวิเคราะห์ไปเจอสิ่งที่เรียกว่าพลวัตที่พร้อมจะระเบิด ในหุ้นอย่าง Nvidia กับ Tesla ด้วย คือมันสะท้อนความกลัวว่าไอ้ความคาดหวังเรื่องการเติบโตเนี่ย มันอาจจะถูกปั่นไปสูงเกินจริงไปมาก มากซะจนแค่มีข่าวไม่ดีนิดๆหน่อยๆเข้ามากระทบเนี่ย ก็อาจจะทำให้ตลาดพังครืนลงมาได้เลย ขนาดมหาเศรษฐีบางคนยังออกมาเตือนเองเลยนะครับว่ามูลค่าหุ้นตอนนี้มันเหมือนถูกตีราคาไว้บนกำไรที่มันสูงจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เอาละทีนี้ลองมาสลับฝั่งมาฟังอีกด้านของเหรียญกันบ้างสำหรับฝั่งที่เขาเชื่อว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ฟองสบู่ พวกเขายืนยันคำเดียวเลยครับว่า ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม แล้วก็มีเหตุผลที่หนักแน่นมากๆ มา support ความคิดนี้ด้วยเหมือนกัน ประเด็นนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับสำคัญมาก คือถ้าเราไปดูเรื่องการประเมินมูลค่า หรือที่เรียกว่าค่า PE ratio เนี่ย จะเห็นภาพชัดเลยว่าค่า PE ของกลุ่ม Magnificent 7 ในปัจจุบันมันต่ำกว่าช่วง .com อยู่เกือบครึ่ง นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าราคาหุ้นทุกวันนี้มันมีกำไรจริง ๆ มาค้ำอยู่ ไม่ได้เลยลอยอยู่บนการเก็งกำไรล้วนๆเหมือนสมัยก่อน และที่มันต่างจากยุค .com แบบคนละเรื่องเลยก็คือ บริษัทพวกนี้ไม่ได้มีดีแค่story สวยๆ นะครับ แต่พื้นฐานการเงินนี่คือแน่นปึก ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของกำไรที่แข็งแกร่ง กระแสเงินสดที่เรียกว่ามีมหาศาล และที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือ ล่าสุดเนี่ยทั้ง 7 บริษัทประกาศกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ออกมา ชนะที่ตลาดคาดการณ์ไว้หมดเลย คือทำได้ดีกว่าที่คิดกันไว้อีก และนี่คือหัวใจของฝั่งที่เชื่อมั่นเลยครับ คือพวกเขามองว่า AI เนี่ยมันไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วก็ไป แต่มันคือเทคโนโลยีที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกแบบจริง ๆ จัง ๆ เลย จนอาจจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 เลยด้วยซ้ำซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจมันจะมหาศาลมาก ดังนั้นการลงทุนหนักๆในวันนี้มันก็สมเหตุสมผลแล้ว โอเค ฟังเหตุผลของทั้งสองฝั่งมาขนาดนี้แล้ว แล้วตกลงบทสรุปของผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขาว่ายังไงกันแน่ เขาเทไปข้างไหน คำตอบที่ได้มาเนี่ยมันไม่ใช่การชี้เปรี้ยงลงไปว่าใช่หรือไม่ใช่ฟองสบู่นะครับ แต่เป็นเหมือนเสียงเดียวกันที่บอกว่า ต้องระมัดระวังคำนี้เลยครับ caution คือคำที่เป็นกลางและสำคัญที่สุดในสถานการณ์แบบนี้เลย และแนวทางที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่แนะนำก็คือแบบนี้ครับ 1 คือต้องยอมรับและตระหนักอยู่เสมอว่ามูลค่าหุ้นมันสูงนะ 2 คือต้องเข้าใจความเสี่ยงเรื่องการกระจุกตัวของตลาด แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเอาความเสี่ยงพวกนี้ไปชั่งน้ำหนักกับโอกาสเติบโตที่มันก็มหาศาลมากๆเหมือนกัน และข้อที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องกลับไปทำการบ้าน ดูปัจจัยพื้นฐานของแต่ละบริษัทให้ลึกให้ละเอียดอยู่เสมอ และสุดท้ายนี้แล้วมีอะไรที่เราต้องจับตามองกันต่อไปสำหรับอนาคตของการลงทุนในโลกของ AI สิ่งหนึ่งที่เราต้องจำไว้เสมอก็คือ เรื่องราวทั้งหมดนี้ผลกระทบทางการเงินของ AI เนี่ยมันยังไม่จบนะครับ บทสรุปของเรื่องนี้มันยังไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมา เราทุกคนก็กำลังนั่งดูมันค่อยๆคลี่คลาย ไปพร้อมๆ กันนี่แหละครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่สุด ให้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ศักยภาพที่แท้จริงของ AI เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะยิ่งใหญ่พอ ที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่ามูลค่ามหาศาลที่เราเห็นกันในวันนี้ มันสมเหตุสมผลแล้วได้จริง ๆ หรือไม่ ซึ่งคำตอบนี้มีแค่เวลาเท่านั้นครับ ที่จะบอกเราได้